ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ
สวัสดีค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับ Speed News ในช่วงนี้และดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ บี เอ็ม ซี แอล ชะลอการปรับขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินที่จะครบกำหนดในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ โดยจะยังคงใช้อัตราเดิมยาวไปอีก สาม เดือนค่ะ ส่วนทางด้าน Audi ก็จับ อาร์ แปด มาโชว์ดริฟต์และก็ควงโดนัทให้แฟนคลับในโลกออนไลน์ได้ชมกัน เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพจนะคะ ขณะที่ซุปเปอร์คาร์สุดเท่จากรัสเซีย Marussia B สอง ก็สามารถขายหมดเกลี้ยง ห้าร้อย คัน แม้จะยังไม่ได้มีการผลิตเพื่อส่งมอบก็ตามค่ะ Marussia B สอง ซุปเปอร์คาร์จากรัสเซียที่ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบ ซึ่งผลิตในฟินแลนด์ได้ถูกจองหมดเกลี้ยงทั้ง ห้าร้อย คันแล้วนะคะ โดยหนังสือพิมพ์ The Telegraph ของเนเธอร์แลนด์ก็ยืนยันว่า Marussia B สอง ทั้ง ห้าร้อย คัน ซึ่งเตรียมที่จะขึ้นสายการผลิตในช่วงกลางปี สองพันสิบสาม ถูกจองหมดแล้ว และด้วยเสียงตอบรับที่ดีเช่นนี้ Marussia จึงตัดสินใจย้ายโรงงานประกอบซุปเปอร์คาร์คันนี้จากกรุงมอสโกมาเป็นที่ Valmet Automotive บริษัทรถยนต์สัญชาติฟินแลนด์ที่เป็นผู้ผลิต Fisker มากิอากาเมียนะคะ และยังคงได้รับอนุญาตผลิต Porsche Boxster อีกด้วยสำหรับ Marussia B สอง เป็นรุ่นที่ สอง ต่อจาก Marussia บี หนึ่ง ที่ขุมพลังหลายระดับความแรง แต่ทั้งหมดเป็นบล็อก วี หก ความจุ สามจุดห้า ลิตร ผลิตโดย Cosworth จากอังกฤษนะคะ ในรุ่นเริ่มต้นให้แรงม้า สามร้อย ตัว ขณะที่รุ่นแรงสุดให้พละกำลัง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า ซึ่งทำให้ บี สอง มีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม และมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีเท่านั้น ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐอเมริกาค่ะ Audi ส่งคลิปวิดีโอสุดเจ๋งโปรโมททางสื่อออนไลน์นะคะ ด้วยการนำรถสปอร์ตสุดหรู อาร์ แปด มา drift แล้วก็ควงเป็นโดนัทเป็นตัวเลข ห้าแสน นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook Audi เยอรมันนะคะ ที่มีครบ ห้าแสน คนพอดีนะคะ โดย Audi อาร์ แปด เครื่องยนต์ วี สิบ ที่ถูกนำมา drift ในครั้งนี้ก็ขับโดย Dino Capello นะคะ เป็นนักแข่งรถ Endurance ชาวอิตาเลียน โดย Capello ที่รับหน้าที่ในการ drift ควงโดนัทในครั้งนี้บอกว่าส่วนที่ยากที่สุดของการ drift ครั้งนี้ก็คือตัวเลข ห้า นั่นเองนะคะ จากกรณีที่จะมีการปรับขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินสายเฉลิมรัชมงคลตามสัญญาสัมปทานระหว่างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.และบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี เอ็ม ซี แอล ที่ระบุให้ขึ้นค่าโดยสารได้ทุกๆสองปีตามดัชนีราคาผู้บริโภคโดยครบกำหนดขึ้นค่าโดยสารในวันที่สามกรกฎาคมนี้ ล่าสุดนะคะทาง บี เอ็ม ซี แอล ได้มีหนังสือถึงรฟม.แจ้งว่าในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ บริษัทจะยังไม่ใช้อัตราค่าโดยสารอัตราใหม่ที่ สิบหกถึงสี่สิบ บาทนะคะ โดยจะทำเป็นโปรโมชั่นให้ผู้โดยสารในราคาเดิม สิบห้าถึงสี่สิบ บาทไปก่อน เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้อัตราค่าโดยสารใหม่ ซึ่งจะเริ่มในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจะไม่เรียกค่าชดเชยจากภาครัฐ เพราะว่านี่จะเป็นโปรโมชั่นให้กับผู้โดยสารค่ะ และกลับมาติดตาม Speed News ได้อีกนะคะ ทาง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ช่วงนี้ดิฉันปิยฉัตร สวัสดีค่ะ